อันนี้แปลงแม่อุไรแกเก็บไปแล้ว
อ๋อ นี่ใช่ไหม อันนี้เพื่อนจะขายข้างทางแบบนี้เลยใช่ไหม
จ้า
ขายรถเท่าไหร่คะช่วงนี้
โลละสี่สิบจ้า
โลสี่สิบอ๋อ
จ้า
นี่ปิดฝักแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็น
ปลูกได้จ้า
อืม
เฮ็ดแนวได้
เก็บแก่จัดเลยเนาะ
จ้า
อันนี้เก็บแล้วก็เอาต้นมาทิ้งไว้จั่งซี้ให้
จ้า ต้นถิ่มไว้ให้มันเป็นปุ๋ยอีกจ้า
ไถกบเนาะอืม
จ้า
โอ้ สวยสวย อันนี้ก็จะ อ๋อ นี่ว่างแบบนี้เลย อันนี้คือโลหนึ่งมันปะคะนี่ถุงหนึ่งอ๋อ
จ้า
ลูกค้าก็แล่น
จ้า ลูกค้าแล่นมันก็มาเอาจ้า
มาทางนี้แล้ววะติอืม อันนี้ก็คือสี่สิบ สี่สิบบาทเนาะ เต็มดีคัดด้วยเลย
จ้า เต็มคัดเปิดรอแล้ว
ถุงเท่าไหร่ครับ
ทั้งหุ่นกับอันนั้น
ถุงจะบาท
ถุงละสี่สิบจ้า
สี่สิบ ถุงละหนึ่งกิโล อืม ทางนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้
เนี่ยมา
อันนี้ก็คือแกถอนมาแล้ว ถอนมาแล้วมานั่งปิดอยู่ข้างทาง อืม อันนี้สมาชิกเพิ่นก็ถอนบางส่วนอยู่แม่นบ่คะนี่ ที่ถอนอยู่ในสวน
เอาสามถุง
เออ อืม อันนี้แกซื้อสามถุง สามสี่สิบ
สามถุงร้อย
สามสี่สิบสอง
เออร้อยยี่สิบ
ลดไปเลยเศร้าหนึ่ง
ยี่สิบ
เนี่ย
เราจะใส่ข้าวหกถุง
โอ้
อ๋อเพิ่นล่อเพิ่นล่อให้เอาหกถุง
โอ้ได้ทั้งหกถุงบ่พี่
คนอื่นมีวะ
โอ้รอกันกัน
ปิดอีกนิดนึง อ้าว ปิด
พี่รอแป๊บนึง
เราปิดบ่ทันแม่นบ่
จ้า
เออ
เราปิดบ่ทันบ่
เราสิเอาหกถุง
หกถุงจ้า
เราเราถ่าถ่าถ่าเราปิดอีกจักหน่อยก่อน อันนี้น่าจะได้อยู่สี่ถุงห้าถุงหกถุง
จ้าคันแม่น
หก
เอามองได้
หก
เราสิพาเออเราสิพาเขาปะ
หกสามสิบแปดร้อยแปดสิบ
ก็ได้น่ะไปไปสวนของ
เราสิพาเขา
ไกลบ่ไกล
เฮาเลยผมพูดตาแดงอยู่หุ่นไปไปพุ่นเลย
อยู่นี่ละเอานี่ละ
อ่ะเอาดีเตีย
เอานี่ละ
เอานี่ไป
ขนาดเมื่อวันที่สิบสองอาจจะบ่ได้อยู่บ่ได้
เออ อันนี้ปิดพร้อมกันเลยบอกแม่น้อง ปิดพร้อมกัน
จ้า มีพร้อมกัน
น้ำสายทางนี่เลย
น้ำสายทางเลยจังซี่ล่ะจ้า
เออ ลูกค้านี่ก็คือบ้านเฮานี่ละวะติ
ลูกค้าเพิ่นก็มาจังซี่ล่ะจ้าแต่ว่าตะกี้มันนั่นเฮามันเพิ่นบ่เฮ็ดทางเพิ่นก็ตั้งยายไปนำจังซี่ล่ะจ้านี่
จ้าขอบคุณค่ะ
ตั้งยายไปเลย
ดังคือเห็นเห็นนี่ล่ะ
เออ
ว่าบัดนี้เพิ่นเฮ็ดทางแล้วมันเลยยายบ่ได้แม่จ้ายายโฮมบ่ได้
อ๋อแต่ก่อนนี่ก็เลี้ยงไปสิละวะติ
เลี้ยงไปจังซี่ล่ะก็ก็กางโฮม
ยาวไปเลยติ
ยาวไปเดี๋ยวอยู่หน้าสวนไผสวนมันจังซี่ล่ะจ้า
มันหน่อยได้หัวหน้านี่
อืม อันนี้หน่อยติ
คนเต็ม
บ่บ่แม่นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหนทางเฮาเลยตั้งบ่ได้
ใช่ไหม เพิ่นเฮ็ดถนนอืม
ทางมันมันออกมันตั้งบ่ได้
มันตั้งบ่ได้
อ๋อ
นี่แหละก็ห่มจังซี่ล่ะก็เลี้ยงไปจังซี่ล่ะอยู่หน้าสวนไผสวนมันไปหมดเลย
อืม เต็มไปเลยเนาะเก็บก็เก็บพร้อมกัน
เต็มไปเลยเต็มจนทุดหัว
ช่วงเพิ่นทันเฮ็
จ้าจนทุดหนทางพุ่น
เออ
ดหนทางมันแม่นอยู่
ล่ะ
เออ
เพิ่นเฮ็ดหนทาง
เพิ่นเฮ็ดหนทางค่ะเพิ่นบ่เฮ็ดหนทางโอ้ยห่มเต็มหมดแล้วนี่
เออ ล่าสุดก็คือมีคนมาซื้อกับแม่นี่เขาเหมาแล้ว
ถุงเท่าไหร่คะถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
ถุงละสี่สิบบาทจ้า
อืม
ได้แล้ว
เดี๋ยวใหญ่
ถุงนึง
เหลืออีกถุงหนึ่งแกเอาจะเอาหกถุง
อีกถุงหนึงปิดปิดบ่ทัน
มันน่าจะเอาวะ
บ่เพิ่นเหมาแล้ว
คนเหมาหกถุง
ของแม่
โอ้ย นี่ของแม่นี่จงไว้ใส่แม่ให้ไปเบิ่ง
จงไว้หมองได้
ไปถอนให้เบิ่งดูก่อนของแม่นะมาถอน
อันนี้ก็สิบ่ดีคือเพิ่นแล้วจ้าบ่ได้เฮ็ดใส่
โอ้ยชุดถอนก็เป็นจังซี่วะ
เดี๋ยวตามแม่ไปดูแกถอนนะคะ
ปุ๋ยคือเพิ่นเนาะ ปุ๋ยอันบ่ได้เป็นแบบตัวอย่างคือเพิ่นเนาะจ้า
<laughs> อันนี้ดีมากเลยนี่ที่ไถทำไว้อย่างนี้ไถกบเด้อถ้าไม่ไถกบก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้
จ้า ทิ้ง
เออ
ไว้นี่ล่ะหัวหน้าถึงพุ่นล่ะฤดูกาล
เดี๋ยวมันเปื่อย เออย่อยสลาย
ปลูกพุ่นล่ะจั่งค่อยสิได้มา
เขาก็ทำทุกปีนะคะ
ไถ
เป็นถั่วลิสงฤดูฝน
จ้า
บ้านทุ่งมน ทุ่งพัฒนา ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู แต่แม่แกจะถอนให้ดูนะคะ
เออแม่จงไว้ว่าเพิ่นสิมาอั่นเก็บผลผลิตอ่ะ
เออคุณนะ
บ่ดกปานใดดอก
อืมโอ้ยอย่าว่าปลูกว่าทีค่ะทีอยู่เด้อเนี่ยออกนอกแล้ว
ออกหน่อแล้วเด้อ นี่ล่ะแม่ปลูกประมาณนี้ล่ะ
อืมโอเคได้โอ้ โอ้ฝักใหญ่ก็สมบูรณ์แต่ว่าโอ้เริ่มออกหน่อแล้วบางส่วน
นี่ล่ะ จ้ะ มันออกหน่อแล้ว
อืมนี่ฝักใหญ่ดีอยู่ค่ะ สมบูรณ์ดีโอ้บ่ได้เอาตัวอย่างไปเบิ่งนี่นี่ ที่เป็น
นี่ล่ะแม่เอาไปนั่นน่ะแม่ยังเอาไปอยู่เด้
ที่เป็นเอ่อเอ่อปมปมที่มันสร้างปม
จ้ะ
ที่เว้าเรื่องการสร้างปม นี่สมาชิกกะถอนมาขายเป็นมื้อมื้อมื้อหนึ่งกะ
แล้วแล้ว จ้า
แบบผู้ละหลายบ่คะ
ได้ผู้ละหลายร้อยอยู่เด้แต่ละคนก็
แต่ละคน อืมเขาแต่ว่าสิค่อยเฮ็ดไปเนาะ
บางคนก็ได้ถึงพันจ้า
อืม
บางคนก็ห้าร้อยหกร้อย
เออ
ประมาณนี้แหละจ้า
มันอยู่นี่สร้างรายได้หลายด้วยค่ะนี่
จ้า
เป็นพื้นที่
เอาหัวหน้าจ่อยเราบ่ลงมาดูติ
เบิ่งเบิ่งแบบนี้คือจั่งบ่นั่นแต่ว่ามีบักถั่วหมดแม่นบ่คะนี่
จ้ามีทั่วหมดนั่นล่ะแปลงนี้
เออมีถั่วยาวขึ้นไปหมดเลย
จ้า
ถ้ามีน้ำนี่ก็จะสมบูรณ์เนาะจะได้คุณภาพดี
นี่นี่นี่ จ้า นี่นี่ของแม่ที่เป็นสินี่หัวหน้าที่หม่องนางปิดเนาะ
อืม
นี่
อืม
นี่ฝักที่บ่ได้เด้นี่แต่บักหลายเด้
อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อยสิมันเป็นยังไงอ๋อมันไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
นี่นี่ฝักที่บ่ได้ แล้วแล้วมานำกันแล้วมันบ่ออกมา มันกำลังสิแต่งตัวออกมา
อ๋อ แม่มันโปะตัวนี้
มันโปะนั่นละของแม่
เออ เป็นอย่างมัน
ปีที่แล้วบ่โปะเด้หัวหน้าบ่โปะเด้
อืม อืม
ฝักที่บ่เต็ม ก็ประมาณนี้แหละอันนี้เพิ่นเต็มเต็มอยู่แต่ให้เป็นเป็นบ่งามแหม
เต็มอยู่เด้นี่ก็เต็มอยู่ แต่ว่าหลุดมันเหี่ยอืม
มันสิเป็นบ่งามล่ะแม่ก็เลือกออกแม่นบ่
เออเราขัดเราขัด
คัดออกนั่นล่ะ
ขัดออก อืม
จ้ะ แต่ว่าเพิ่นมีนั่นอยู่
นี่คือมันโป๊ะนะนี่ดังปุ๊บหลดนี่ ก็คือจะไม่ค่อยเน็ตไม่เต็มเนาะไม่สมบูรณ์
จ้ะ
อืม
เฮ็ดบ่เต็ม
ต้นนี้ของแม่บ่ได้ใส่ยิปซัมบ่เนี่ย
แปลงนี่ล่ะใส่ยิบซ้ำนี่ล่ะแปลงต้นแบบนี่ล่ะ แบบต้นแบบเด้นี่
มันมัน มันคือโปะซั่น
บ่รู้คือกันหัวหน้า ปีที่แล้วบ่โปะเด้
หรือว่าหรือว่าแม่ใส่ตอนนั้นดินมันดินมันแห้งมันแล้งติ
แล้วเบิ่ง มันมันแล้งแหม มันแห้งมันแล้ง
แสดงว่าตอนออกดอกมันแล้งเด้นี่เออ
จ้ามันแล้ง
ออกดอกมันแล้งมันก็สิมีผลค่ะ
มันอาจสิเป็น จั่งซั้นก็ได้
มันก็
นี่ล่ะที่จงไว้หัวหน้าว่าเพิ่นสิมาเก็บผลผลิต
แต่ว่าถ้าเรามีน้ำมันจะช่วยได้เนาะ ถ้าถ้ามันแล้งมันก็จะโป๊ะอย่างนี้แหละ
จ้า จ้า
ออกดอกแล้วมันมาเจอแล้ง
อันนี้อันนี้อันใส่ยิบซ้ำอันนี้อันที่บ่ใส่
อืม
ลอกนี่
อันใดอันบ่ใส่มันเป็นจั่งใด ต่างกันบ่เอาให้เบิ่งดู
มันก็ต่างมันบ่ต่างกันดอกก็นี่คือเก่า มึงดูอันจั่งซี้บ่มีเด้นี่
อ๋อหัวน้อยอ่ะ หัวน้อยกว่าบ่
บ่รู้คือกันแล้วเป็นบางต้นแหมหัวหน้า
อืม เพราะว่าอันอันอันที่อ๋อบ่ค่อยสวย
อืมมันสิบ่งาม มึงดูเป็นเป็นเป็น เป็นนี่
เป็นเน่าจังเลยอ่ะ
จ้า เป็นเน่า
อันนี้แม่ไม่ได้คุกเหรอ
คุกคุกหัวหน้าคุกอยู่
แสดงว่าตรงนี้ไม่ได้ อ๋อเสียนดินหรือเปล่านี่เขาโอ้เสียนดิน
อ่า เดี๋ยวแม่สิเอาริมๆให้เบิ่งเด้อ
อ๋อนี่เสียนดิน
มันสิเป็นบางต้นแหละหัวหน้าที่มันดี
เออเออตัวนี้น่ะสิเสียนดินเขา
แต่ว่าฮอดวันที่ยี่สิบสองนี่มันสิเป็นจั่งซี้ เป็นจั่งซี้ มันออกดอกเป็นจั่งลูกเล็กๆนี่
อืมมันได้ลูกรุ่นต่อไปตอนนี้รุ่นสองรุ่นยังมียังมาเจาะกินมันนี่
ค่ะ แม่นอิหยังบุ
นี่เจาะกินเจาะรากด้วยนะนี่
จ้ะ
อืม
นี่ล่ะมันมักสิเป็นจั่งซี้ล่ะ
เจาะหากมันอาจจะเป็นคือเสียนดินถ้าตัวนั้นคือเสียนดินค่ะที่เป็นดำๆนี่ซ่อมเบิ่งค่ะมันจะเป็นเสียนดินนี่เน่าไปเลยนี่เห็นไหมแต่ว่าเรามาตอนดินชื้นคือนี่
อืมจ้ะ อัน จ้า ตอนนี้
แม่นี่คือเสียนดินเด้อนี่เพราะว่าเฮามาตอนดินชื้นมันก็เลยบ่เห็นซื่อๆค่ะ
ก็เลยเป็นบ่นี่ติแม่มันเป็นดินมันโอบ
อืม
นี่นี่อัน
มันไปแล้วค่ะ
เอออืม
เสียนมันไปแล้วนี่เห็นบ่
อืมอืม
นี่มันสิเอาดินเข้าไปอัดอยู่ในนี่แม่น
อืม ค่ะ
มีเสียนดินอยู่ข้างใน
ถ้าเป็นริมๆจั่งซี้เป็นสิไคแหน่
ค่ะ
มันสิเป็นบาง
แม่นี่มันเป็นเส้นดิน
เสี้ยนดินบ่
มันหนีแล้วเพราะว่ามันมันชื้น
จ้า
ถ้าถ้าความชื้นมามันก็ไปค่ะมันสิมาแห้งๆอืม
อืมมันสิมายามมันแห้ง
มันสีแห้งๆจักหน่อยมันสิเข้ามากับตอนที่หมากถั่วเราเริ่ม
อืม
มันมันบ่
เป็น ฟอร์มหมากแก่ค่ะ
ปีที่แล้วแม่ได้สี่พัน นี่แปลงนี่
อืมอืม
ปีนี้ได้สามพัน
เพราะ
จ้ะ
อืม
ว่ามันจักมัน
ปีที่แล้วได้สี่พัน ปีนี้ได้สามพัน
ของแม่อยู่แปลกไปคือ
อันนี้คือได้พูดละลอกจังซี่เนาะนี่เนาะลอก
จ้า ได้ผู้ละล็อก
ค่ะผู้ละล็อกจั่งซี้ล่ะค่ะ
นี่แม่นบ่ แม่แกว่า
ล็อกนี่ก็ของผู้อื่น
อืมเป็นของ
ล็อกนั่นก็ของผู้อื่น อีกแปลงในอีกก็เป็นของแม่อยู่
อืม
ล็อกข้างในอีกอันนี้ก็ของ
อืม เออ
บัดนี้คันผู้เพิ่นแปลงแม่นี่บ่ปลูกก็อยากให้แม่นี่ปลูกก็เว้ากันนี่ไปจั่งซี้นะคะ
เอากันก็เออ
จ้ะ
กะกะเอาที่กะเซากันต่อจังซี่บ่คะ
ไปไปเป็นประมาณนี้
ค่ะ
อ๋อ
บ่ได้เช่าดอกจ้า
ไปบ่ได้เซาดอก
เฮ็ด
ก็คือบอก
ก็ให้กันต้ม
เอาบักถั่ว
กัน
กันหยังไปค่ะ
ดินไปให้กันกิน เอาบักถั่วดินไปให้เพิ่นต้มเพิ่นหยังไปนั่นล่ะ
อ๋อโอเค
อืม
ตัวนี้ก็มีเส้นดินแสดงว่ามีบ้างเพราะว่ามันมีต้นไม้กกไม้หลายอยู่
นี่ไปเบิ่งแปลงของแม่ดูค่ะไป
น้ำขัง มองใดคะ
เออย่างย่างไปทางนี้นั่นอะไรก็สิง่ายเนาะ
อืม
จ้ะมาทางพี่ค่ะของเรา
โอเคจะให้ไปดู
พอดีกับบ่เดียวกัน
เป็นเสี้ยนดินของแม่มีของแม่มีเสี้ยนดินเลยของแม่
นั่นแม่อยู่ใน
ของแม่เรามีเสี้ยนดินเออมันเจอแรงแล้วมันก็เลยโปะเนาะคันใส่ยิปซัมมันก็จะไม่ได้ผลหรอกถ้ามันแรงมันก็จะเป็นโปะอย่างโปะ
เป็นยังไง แม่เป็นยังไงดกดีบ่
มาเบิ่งก็ดินใหญ่แม่แน่นี่
อ๋อขอนแก่นหกเตี่ย
จ้ะ
จ้าที่พันเกษตรแจกกันแล้วจ้าของปีที่แล้ว
สวยไหม
อ่าขอนแก่นหกปกติมันจะดกกว่านี้นะฝักอ้วนกว่านี้เออแต่ก็เก่ง
จ้ะ มันสิผสมกันกับมันนั่น
สม เออ
อืมถอนมัน
ที่จริงขอนแก่นหกจะอ้วนยาวกว่านี้นะ
จ้ะ
เราทำได้เยอะกว่านี้อยู่แต่ก็ค่อยๆปรับไป
เออมันมันเป็นผสมตัวนี้แม่เนาะ
เออ
มันผสม
เพิ่น
ถ้ามัน <laughs> แสดงว่าแม่บ่คัด
แต่ว่าต้นนั้นต้นฟูอันนี้เพิ่นบ่สูง
ต้องคัดเด้นี่ เราบ่ได้คัด
ค่ะ
มันสิเป็น
อัน นั่นแม่อันมันบ่เกิดก็เลยเอามาซ้ำตัวนี้
มาสามมันเลยเป็นหลายพัน
มันเลยเป็นไร
โอเค
แต่ว่าสามแต่
เอา
แต่แม่คัดนะเด้อนี่ยามคัดจังสิ
ยามนี่
บ่นั่น
พุ่นต่อไป
คัดออกนะ
อันแล้วแต่เธอว่างไหมล่ะ
พุ่นจังว่าได้สามเป็นแต่หมองนี้ละ
เอออ๋อ
แล้วแต่เธอพร้อม
ต่อพุ่นบ่เป็นจ้าเป็นแต่หมองนี้
นี่มันว่า เออเนี่ย
เออแล้วแต่เธอพร้อมเธอพร้อม
ตอนทำแม่ขายบ่เป็นหยังขายรวม แต่ว่าถ้าเอาแนวคัดเด้อ
สวย
นี่ก็ได้อยู่ให้นางมาปิดที่
<laughs> แต่แต่ แต่แม่ทำได้สวยกว่านี้อีกนะ เออ
คันเธอพร้อมก็เอาไหมล่ะ
ถ้าขอนแก่นหกนี่เฮ็ดได้งามกว่านี้ฝักบักใหญ่แต่ดินดีอยู่นะนี่ ถอนออกมาล้วนดี
จังว่าแล้วแต่ผู้พร้อมจ้า
อืม
เออดินนี่ล่ะค่ะ
ล้วนดีอยู่เอาแม่ไป
แม่สิไปซื้อ
อันนี้ของไผนี่มองนี่
อันนี้ของผู้หนึ่งอีกอันนี้ของแม่ไร่ค่ะแม่ไร่มันมีสองแปลงนี่
อ๋ออันนี้ ฝั่งโน้นหญ้าหลายๆนี่มันเป็นดีไหมหญ้าหลาย
มันนั่น หญ้านี่ก็ก็ก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะคันมันรก
อืม
รกก็บ่ค่อยนี่ปานใดอันนี้ของแม่ไร่
เอาถอนดูสิอืม ที่จริงอ่ะมันร่วนได้กว่านี้ มันเต็มได้กว่านี้เนาะ
อืมนี่พวกนี้จั่งซี้มันมัน
แม่น แม่นค่ะบ่รู้ว่ามันสิเป็นนำแล้งหรือเป็นนำหยังบ่เนาะค่ะมันอาจจะหลายสาเหตุแต่แต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ใช่ไหม
อืม ช่วงอัน ค่ะช่วงมันนั่น
คือตัดใบมันบ่คะนี่ตัดใบ
อันเพิ่นเพิ่นยาวเพิ่นหดเฮ็ดยากซั้นล่ะค่ะมันล้ม
เออเพิ่นตัดใบ แต่ว่าหน้าฝนนี่บางทีเขาก็
อืมบัดนี้อั่น
จะตัดยอดตัด
อันช่วงอันช่วงเป็นดอกกำลังสิแทงอันนี้นี่แหมค่ะมันนั่นมันแล้งจนว่าเหี่ยว
อันออก อืม อ้อ
อะพี่สวนแม่อยู่ติ
เอาขึ้นไปไกลแท้
บ่ไกลปานใดแม่ก็สิฮอดแล้วก็สิฮอดแล้วยามมันเราโค้งออกทางนี้
พาไปเบิ่งสวนแล้วหม้องสามสิบสามสิบสมาชิกสามสิบคนเนาะ
ค่ะสามสิบสอง
พื้นที่ก็จะเยอะหน่อยโอ้แต่คนนี้แกปลูกแกปลูกอันนี้ด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถั่วลิสงเนาะ
ที่ของแม่
อันนี้ที่แม่จงไว้ให้เพิ่นเก็บมันบ่นี่
จ้า ฝั่งนี้ใส่ยิปซัมฝั่งนี้บ่ใส่แหมค่ะก็เลยเฮ็ดเป็นคนละขั้นตอน
อ่าถอนเบิ่งดู เออ เออเอาลองเบิ่ง
เพราะว่าอันนี้ของแม่นี่ครบเนาะ
ไปยิบซ้ำเนาะ
มันมันพอๆกันได้ไหมว่า
อืม
มันเป็นคือจั่ง
ถ้าช่วงหน้าช่วง
อืม
ฝน ฝนพอฝนพอดีจั่งซี้มันก็เป็น
ค่ะ
นั่นอยู่แต่ว่าบ้านเรามันถั่วน้อยมันบ่แม่นถ้าแม่นขอนแก่นหกสิเห็นชัดเจนเอาลอง
อืม ค่ะ
เอาเอานี่ไว้ดีก่อนเดี๋ยวลองอันนั้นมาเทียบบัดนี้
นี่มาเทียบเนาะอันนี้ของแม่นี่
เออ เดี๋ยวไปดูอันที่แกบอกว่าไม่ใส่
ว่าถ้าใส่กับบ่ใส่นี่มันก็
อ่าเอาพออ้าวสามหัวเท่ากันสามหลุม ไปดูซิว่ามันต่างกันไหม
นี่ ฝั่งนี้ไม่ใส่
ฝั่งนี้ไม่ใส่
จ้ะฝั่งซ้ายนี่ไม่ใส่ ฝั่งขวานี่ใส่
เป็นยังไง น้ำหนักต่างกันไหม
มันมันก็เท่าๆกัน
มันคือทรง
บ่
แต่นี่มันเกิด
อืม
มันเริ่มอันนั้นแล้ว มันอันนั้นแล้ว มันสิแก่
นี่แหละถ้ามันเป็นห้องอืม
เสียนเขา โอ้ของแม่ก็มีเสียนดินคือกันแม่พูดเมื่อกี้ก็มี
นี่คือกัน จ้ะ
แต่หนูดูว่า หมากตรงนี้จะ นั่นกว่าอยู่นะ
อืมข้างทางใส่ยิบซ้ำ
จะล้วนก็ค่อนข้างเยอะกว่าอยู่
อืม
อันนี้จะน้อยๆอมย้อมแอมแยมอยู่นะคะ
อืม นี่แหละทางทางนี้ไม่ฝั่งนี้ไม่ใส่
ไม่ค่อยไม่ไม่ใส่ก็คือ
อืม
จะน้อยกว่าอยู่แต่เพียงแต่ว่าเสี้ยนดินนี่มันจะแก้
อืม อืม
ไม่ได้เพราะมันเป็นแมลงที่เข้ามาเนาะ แต่รู้สึกว่าการฟักใหญ่นี่สิกลัวต่างกันอยู่เด้อค่ะนี่
ปีนี้ก็การต่างกันอยู่เนาะค่ะเนาะ
เบิ่งแค่นี้ต่างกันอยู่
นี่ล่ะหัวหน้าเพิ่นว่าให้แยกไว้ฝั่งใส่กับฝั่งบ่ใส่ปะ
ค่ะ เออ แต่อันนี้อาจจะบ่เห็นเท่าใดแต่ตอนเก็บข้อมูลเนาะเดี๋ยวเขาสิมาเก็บข้อมูลอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
ยังค่อยมาเทียบกันอีกเทื่อหนึ่งเขาสินับฟักนับหน่วยนับหยังให้ เบิ่งก็สิชัดแต่ว่าดูตาเปล่าอันนี้ก็ ก็ต่างกันอยู่นะนี่
อืม
นี่มองใส่กันนี่ก็ต่างอยู่ เออ อันนี้ของแม่แม่อะไรคะ
แม่นิคม แม่นิคมค่ะ
โอเค บ้าน
เนาะ
หนองทุ่ง
ทุ่งมน
ทุ่งมนเออ
ค่ะหมู่สาม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะเอา